ก็คลิปวันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆหน่อยนะ วันนี้ก็จะมาสอนเทคนิคการถ่าย in camera transition เนาะ ก็จะมาสอน ห้า เทคนิคง่ายๆที่สามารถใช้กล้องมือถือหรือว่ากล้องอะไรถ่ายก็ได้เนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกัน อย่างแรกเลยก็คือ whip pan เนาะ whip pan ก็เป็นเทคนิคง่ายๆเนาะ แค่เราหมุนกล้องไปทางซ้ายขวาหรือว่าบนล่างก็ได้เนาะ แล้วพอเริ่มคลิปใหม่เราก็หันไปในทางทิศทางเดียวกับที่เราเริ่มเนาะ อย่างนี้ผมถ้าผมหมุนไปทางขวา คลิปต่อไปก็จะหมุนมาทางขวา แค่นี้เอง เอาไปดูอันต่อไปกันได้เลย อันต่อไปเลยก็คือ cover เนาะ ตอนจบคลิปเนี่ยเราก็เอามือหรือเอาอุปกรณ์อะไรก็ได้เนี่ยไปบังเลนส์กล้องไว้เนาะ แล้วพอเริ่มคลิปใหม่เนี่ยเราก็แค่เหมือน uncover เนาะ เหมือนแค่ดึงออกก็แค่นั้นเอง ก็แดดมาละ เดี๋ยวไปอันต่อไปดีกว่า อันต่อไปก็คือ shake นะ หรือว่าเขย่ากล้อง ตอนจบคลิปเนี่ยเราก็เขย่ากล้อง แล้วพอเริ่มคลิปใหม่เนี่ยเราก็เขย่ากล้องเหมือนกัน แล้วก็เอามาตัดแปะกันแค่นั้นเอง นอกจากที่เราจะสามารถที่จะ transition เปลี่ยนพื้นที่ได้แล้ว เรายังสามารถใช้เอฟเฟกต์เนี้ยกับการที่เราจะทำให้ object หายไปหรือว่าโผล่มาก็ได้ อันต่อไปเลยก็คืออันที่ผมชอบมากๆเลยนะ ก็คือการดีดนิ้วนะ หรือว่า snap ก็สามารถดีดนิ้วแล้วก็เปลี่ยนที่ได้ง่ายอะไรอย่างนี้ เห็นปะแค่นี้ก็เปลี่ยนที่แล้วเนาะ หรือว่าเราจะใช้มือตบก็ได้นะ แต่ว่ามือไม่วางนี้ถือกล้องอยู่ เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ผมชอบมากนะ เพราะว่ามันเล่นได้หลากหลาย แล้วเดี๋ยวไปที่อันสุดท้ายนั่นเลย ก็เลยคือ ก็คือ swipe ก็อันนี้อาจจะยากนิดนึงนะ เพราะว่าเวลาตอนจบคลิปเนี่ยเราต้องปัดมือเนาะ แล้วพอเริ่มคลิปเราก็ต้องปัดมืออีกอะ แล้วเวลาเราเอาคลิปมาต่อกันเนี่ย เราต้องตัดคลิปในช่วงที่มือมันบังกล้องพอดีเนาะ ให้มัน motion มันซ่อนซ่อน cut อะไรเงี้ย ก็อาจจะยากนิดนึง แต่ก็นั่นแหละ หมดแล้วมั้ง ไม่รู้จะพูดอะไรต่อ ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็น in camera transition ง่ายๆเนาะ ที่สามารถถ่ายได้ไม่ว่าจะใช้กล้องมือถือหรือว่ากล้อง mirrorless ดี เอส แอล อาร์ หรืออะไรก็ตามเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊าย